แต่ฌานที่สี่เนี่ย ฌานที่สี่เนี่ยมันเป็นฌานอยู่ในอ่าองค์มรรค นะพระพุทธเจ้าท่านท่านตรัสไว้แค่นี้จะพอดีว่างั้นเถอะแค่นี้จะพอดี อ่าแค่นี้จะพอดีในการเจริญฌานในการ ในการมีฌาน ถึงระดับสี่นี่จะพอดีพอดีนี่หนึ่งสองสามสี่นี่ อ่าเป็นบาทฐานแห่งการบรรลุธรรมได้เลย นะเป็น เป็นเป็นระดับพื้นให้เกิดวิปัสสนาได้เลย นะ แต่ว่าห้าหกเจ็ดแปด ถ้าใครทำได้ก็ทำ เป็นบาทฐานแห่งการบรรลุธรรมได้เหมือนกันแต่มันจะละเอียดไปเรื่อย มันจะละเอียดมันจะไม่เห็นรูป มันจะไม่เห็นรูป ถ้าเป็นระดับที่ว่าห้าขึ้นไปเนี่ยมันจะไม่เห็นอาการหยาบๆอ่ามันจะไม่เห็นอาการหยาบๆเพราะมันเป็นอารูปแล้วมันไม่ได้อาศัยรูปแล้ว มันอาศัยอากาสานัญญายตนะไปละ อากาศไปแล้วเพ่งอากาศไปสู่ความว่าง นะมันก็เลยไม่เห็น อ่าไม่เห็น อ่าไม่เห็นรูปไม่เห็นในสิ่งที่มันหยาบๆนะ นะ แต่ฌานระดับหนึ่งสองสามเนี่ยมันก็ มันก็ยังพอเห็นอยู่ อ่าพอเห็นอยู่แต่ว่าฌานที่สี่มันเริ่มระงับลงไปแล้ว อาการทางกายจะระงับลงไปอาการทางกายจะหายไป พอหายไปแน่นอน มันจะเหลือความว่างๆที่เป็นอากาศแล้วก็บางคนก็จ่อเข้าไปในอากาศอีก นะเป็นอากาสานัญจายตนะไป แต่ระดับฌานทั่วๆไปนะชาวบ้านแบบไม่ได้ไม่ได้บวชไม่ได้ภาคเพียรเต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไรเนี่ยใช้ระดับปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน ก็พอแล้วเนาะ